สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนครับผม นี่ก็บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บพี่น้อง บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินหมกหม้อหน่อไม้พี่น้อง หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูแซ่บๆ แกล้มผัก อันนี้เป็นยอดอันหมากลิ้นฟ้าพี่น้อง หมากลิ้นไม้บ้านเฮา ยอดอ่อนๆ บ่มีหมาก กินยอดมันแซ่บพี่น้อง ขมอำลำคือกัน แกล้มมะเขือม่วง บักแตงแหน่ กะหล่ำ หอมใบเป ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาพี่น้องมา แซ่บบ่าวบ้านนา โอ้ย ฮ้อนๆ พี่น้อง หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมู อวดตัว อวดตัวพี่น้องเนี่ย แซ่บๆ ขมอำลำ หมูติดมัน แซ่บคัก แจ่วจ้ำหลังนำ กินฮ้อนๆ ลองแซ่บ ทีเด็ดพี่น้องเนี่ย แซ่บ ลวกก็แซ่บ กินสดก็แซ่บ ปกติแล้วเพิ่นสิบ่ค่อยมีใบเด้ ต้นลิ้นไม้ น้อยต้นพี่น้องสิออกเป็นใบหลาย ต้นก็สิมีแต่หมาก ดอกแล้วก็หมากเลย <laughs> ปกติเห็นตอนหมากกับพี่น้องเนาะ บ่าวบ้านนาเขาตะลอง แล้วพี่น้องเทื่อที่สอง โอ้ แซ่บติดใจกัน กินเป็นผัก นี่ กับหมกหม้อแนวนี้แฮงเลิศแล้วพี่น้อง เข้ากันเป็นหยัง หมกหม้อมันๆ นัวๆ หอมผักอีตู่ นี่พี่น้อง ใบลิ้นไม้ยุบแนวเลย จังคัก หมดแก้ม แบบนัวแบบหอมเลย สุดยอดอีกหนึ่งเมนูพี่น้อง หมกหม้อเนี่ย อาหารบ้านเฮาพี่น้อง นี่แต่แนวแซ่บๆ เอาก็อยากติดมือนี่ น้อง ติดมือครับ หมุนเอาโคโลโคโลเนี่ยแหละ ให้บอกอยากติดมือหลาย <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ที่สุดพี่น้อง สุดเท่านั้นแหละ อาหารบ้านๆเฮา หน่อไม้เอามาเฮ็ดหยังกินก็แซ่บ แต่ว่าอันหน่อสดๆ หน่ออ่อนๆพี่น้อง กินคำใดก็คือคำนั้นพี่น้อง เป็นหยังมันเข้ากันแฮง ลองมาดูพี่น้องเด้อ ยอดริมไม้ มันสิมีความขมพอดี บ่ขมแฮงขมโดด แซ่บ มีความขมมันๆจักหน่อย กินกับประเภทป่น ประเภทแจ่วลาบพี่น้อง แกงหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ หรือว่าหมกหม้อแนวนี้ โอ้ เข้ากัน มันผักบ้านๆ เข้ากับอาหารได้หลาย หลากหลายพี่น้อง สำหรับคนที่มักขม โอ้ เข้าติดมือหลายพี่น้องเอ้ย อย่างแซ่บ แซ่บคักอีหลีพี่น้อง หมกหม้อหน่อไม้ หอมนัว มันหมูกลมกล่อมเลย ใส่ข้าวเหนียวฮ้อนๆ บ่ เข้าท่าปานหยังเลย ป๊าด แซ่บๆ เอา จัดเป็นเมนูแซ่บๆ มาฝากพี่น้องครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ฝากเจ้าหน่อยพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ แซ่บมาเด้อครับผม ขอบพระคุณทุกการรับชมพี่น้อง ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์มากๆครับผม บ่าวบ้านนากินบ่สุภาพกินบ่งาม กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆครับ ไว้พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ